ทักคมชัดลึกมาแล้วคมชัดลึกได้ คาร์เนชั่นสุดนะครับ เรื่องรัฐธรรมนูญเอาไงดี เอาไงดีเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ คุณแสบถามมาว่าคุณแสบดาวเสาร์ลุงตู่ไปแล้วจะให้ใครเป็นนายกธนาธรไงครับนะฮะ คุณแจ็คก็ถามมาเหมือนกันนะฮะบอกว่าลุงตู่ไปแล้วใครจะมาเป็นธนาธร นะครับ คุณแคทโครเซตวันนี้ทำแกงจืดเต้าหู้เห็ดหอมผักรวม หิวยัง 10:20 หิวแล้วเฮ้ย 11:20 หิวแล้วครับส่งมาอาคารอินเตอร์ลิงก์นะฮะ ส่งมาเลย <laughs> คุณหวานใจบอกว่าถามคนเชียร์หรือยังจะไล่ลุงตู่นะฮะคุณจุลรัตน์ลุงตู่ต้องอยู่ยาวๆนะคะ แฟนลุงตู่มาแล้วนะฮะ <laughs> คุณมาลีบอกว่าลุงเบิ้มลุยเรื่อง PM 2.5 ด้วยค่ะลูกสาวเรียนอยู่เชียงรายแย่เลยฝุ่นเยอะมากมองไม่เห็นภูเขาใช่ครับนะฮะพระผู้บรรฝูงอยู่ที่เชียงใหม่บอกว่าที่เชียงใหม่นี่เผามากัน 2-3 วันแล้วนะฮะไม่รู้เผาหาอะไรกันนักหนานะครับ คือรู้ว่าเขาเผาเพื่อที่จะปลูกข้าวโพดปลูกอะไรให้บรรดาเจ้าสัวป่ะฮะบริษัทใหญ่ๆที่เขาทำอาหารสัตว์ ใช่ไหมแบบนั้นไหมฮะ โอ้ยคมชัดลึกทักมาหน่อย แดงไหมฮะเป็นไงฮะ สวยไหมผมใช้จอใหม่แล้วเนี่ยใช้ iPhone น่ะจอใหม่นะฮะจอเก่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ คุณสุพันนีคุณพรทิพาทั้งหุ้นทั้งเศรษฐกิจก็แย่ทั่วโลกค่ะอย่ามามัวแต่ด่าประเทศตัวเองแน่นะ คุณอโนไทยคุณ ฤดีวัน นะฮะสวัสดีฮะคุณแจ็คบอกว่ามันเกิดทั่วโลกต้องทำใจคุณพรทิพาธนาธรเป็นนายกประเทศชิบหายมากกว่าแมวอีก เฮ้ยเขาเก่งนะเขาบริหารเศรษฐกิจธุรกิจของเขาอ่ะ เป็นหมื่นล้านเลยนะ เสี่ยเอกอะธนาธรน่ะนะฮะ ฉายาเขาคืออะไรรู้ไหมไพร่หมื่นล้าน จะมาบอกว่าเขาจะทำเศรษฐกิจเจ๊งได้ยังไงนะฮะคุณจันทิพย์นะฮะ คุณสายหยุดไล่ลุงแล้วมีคนที่ดีกว่าลุงแล้วเหรอนะฮะนั่นแหละฮะ ธนาธรไงคุณอโนไทยบอกว่าสนับสนุนให้ลุงตู่อยู่ยาวๆนะครับคุณปิยพงศ์ว่าน้ำมันถูกสุดๆในยุคลุงตู่ ลงอีกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ลงอีกเพราะว่า ซาอุเนี่ยเขาเปิดแบบสงครามแบบ ออยวอสงครามน้ำมันฮะนะฮะดั้มราคาเลยนะฮะสะใจดีชอบชอบชอบนะฮะ คุณหวานใจแก้ปากท้องดีกว่า อย่างนายกทำถูกแล้วนะฮะ ก็มีคนออกมาด่านายกอ่ะ ฮะ หรือด่ารัฐบาล บอกรัฐบาล แบบรัฐบาลแฮชแท็กติดรัฐบาลส้นตีนว่าอย่างนั้นฮะ ลูกสาวของคุณ นาวากาศโทสุธีรวัฒน์สุวรรณวัฒน์นะฮะผอ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่ยื่นหนังสือลาออกนี่แหละฮะ นะฮะเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการกักผีน้อยมีปัญหาเรื่อง ไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นมีปัญหาขอซื้อหน้ากากอนามัยก็ไม่ได้นะครับเนี่ยเขาก็เลยลาออกนะครับปรากฏว่าลูกสาว ทวิตข้อความขึ้นมานะฮะ บอกว่ามันเป็นเพราะรัฐบาลเนี่ยนะฮะเฮงซวย ขอความร่วมมืออะไรไปก็ไม่ได้ทำให้ไม่สามารถที่จะกักผีน้อยเนื่องจากว่าคนที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิคือด่านหน้าคนเข้าคนออกเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีหน้ากากมีอะไรต่อมีอะไรในการที่จะคัดกรองคนเข้ามาฮะพอไม่มีอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยออกมาพานพะโลด่ารัฐบาลโอ้ใช้คำว่าแฮชแท็กรัฐบาลส้นตีนเลยนะฮะ ใช้คำผรุสวาทนะฮะใช้คำที่แบบรุนแรงมากนะฮะ คุณ รุ่งทิพย์คุณจอยสวัสดีคุณรุ่งทิพย์จะเอาคนกลุ่มนี้มาเพื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้วคนที่ลงมติเลือก16ล้าน16ล้านเสียงไม่ใช่16เสียงนะฮะไม่มีความหมายหรือคะนั่นไงนะฮะ เขากำลังเดินรณรงค์อยู่นี่แก้รัฐธรรมนูญนะฮะพวกรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตย มีประเด็นปัญหาก็คือว่าเรื่องของการสืบทอดอำนาจสืบทอดอำนาจที่เห็นชัดๆก็คือระบบวิธีการเลือกตั้งนะฮะบัตรใบเดียวกาได้ทั้ง2เบอร์นะฮะบัตรใบเดียวปุ๊บกาเลยอะไรเงี้ยนะฮะอันที่2ก็คือสว250นะฮะ อายุสว5ปีแล้วสวมีสิทธิ์ไปเลือกนายกด้วยนะครับเนี่ยฮะที่เขาบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจต้องแก้ไข แก้ไหม แก้ไหมฮะ เขาบอกต้องแก้ไขนะฮะแก้ไหม ไหนใครอยากแก้ คุณแคทบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญแล้วทุกอย่างจะดีทุกคนรวยหมดไม่มีจนเหลือ <laughs> คุณมินตราสวัสดีค่ะ คุณธนวันพี่เบิ้มที่ชุมนุมหน้าสภาคือกลุ่มไหน แบ็คคือใคร หน้าสภา ก็ คนหน้าเก่าคนหน้าเดิมคนหน้าเดิมนะฮะกลุ่มคนอยากเลือกตั้งกลุ่มคนอยากแก้รัฐธรรมนูญที่ไปรวมตัวกันนะฮะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอะไรนะคลช คณะกรรมการรณรงค์อะไรของเขาเนี่ยนะฮะแก้รัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยนะฮะ มีอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรด้วยแล้วก็มีครป.คณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยมีพวกอาจารย์โคโทมอารียานะฮะแล้วก็กลุ่มของพรรคการเมืองนะฮะ NGO ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลที่เขาต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับคุณพรทิพาทำไมคุณเบิ้มเชียร์ธนาธรอยากให้ประเทศลงนรกเหรอครับผมไม่ได้เชียร์ใครนะฮะ มีคำถามว่าถ้าไม่เอาลุงตู่เอาใครเอาก็เอาธนาธรไงเพราะว่าธนาธรเขาก็ ประกาศตัวเป็นนายกรัฐมนตรีไงนะฮะแล้วก็ธนาธรอย่าลืมว่าธนาธรเนี่ยเขา ไปโหวตแข่งนายกลุงตู่ในสภานะ เป็นตัวแทนของพรรคฝ่ายแค้นพรรคฝ่ายค้านอ่ะ เพราะพรรคฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทย แทนที่เขาจะส่ง คุณหญิงหน่อย นะฮะซึ่งอยู่ในรายชื่อก็ไม่ส่ง ปรากฏว่าไปส่งคุณธนาธร ของพรรคอนาคตใหม่ยังไงเขาก็ไปโหวตไงก็เป็นคู่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไงฮะ คือถ้าไม่เอาลุงตู่ ฝ่ายนี้จะมีใครอ่ะฝ่ายรัฐบาลถามหน่อยมีใครฮะ เสี่ยหนูอ่ะอนุทินชาญวีรกุล นะฮะ เสี่ยหนูหรือให้ใครอีกนอกจากเสี่ยหนูมีใครอีก พี่อุดด้า จุลินทร์ลักษณะวิเศษจากประชาธิปัตย์ รองลงไปมีใครอีกมีพี่เทวันลิปตพัลลภ จากชาติพัฒนา ก็มีเท่านี้นะครับ เพราะว่าอาจารย์สมคิดก็ไม่ได้อยู่ในชื่อที่จะต้องเป็น นายกรัฐมนตรีไง ก็ไม่ได้ไงฮะก็ต้องเอาคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ3บัญชีรายชื่อที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้นะครับ นั่นแหละ เบื้องต้นเราก็ต้องเอาตามนี้ก่อนตามระบบไงถ้าไปเลือกกันในสภาแต่ถ้ามีการปฏิวัติรัฐประหารอันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถูกไหมอ่ะ แหม พูดเรื่องปฏิวัติรัฐประหารได้กลิ่นมาเลยนะเนี่ยนะ ได้กลิ่นมาเลยพูดเรื่องปฏิวัติ กลิ่นอะไรฮะ กลิ่นกาแฟ โอ้ อันนี้ไม่ใช่กาแฟเนชั่นนะฮะแต่ว่าใช้แก้วเนชั่นฮะวันนี้กินกาแฟสตาร์บัค มีสตาร์บัค กาแฟนกแก้วนะฮะสตาร์บัคกับกาแฟนกแก้ว ก็คือกาแฟ อเมซอน ประกาศแล้วนะครับว่าเขาไม่รับแก้วส่วนตัว ไม่รับแก้วส่วนตัวนะครับเพราะกลัวติดไวรัสโควิดนะฮะ แต่ของสตาร์บัคเองไม่รับแก้วส่วนตัวแต่ว่ามีแก้วไปโชว์ให้เขาเห็นเขาก็ยังลด10 บาทอยู่นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่ากาแฟนกแก้วก็คืออเมซอนเนี่ยถ้ามีแก้วส่วนตัวไปโชว์เขาจะลดให้5 บาทหรือเปล่าแต่ว่าต้องใช้แก้วเขาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้โควิดนี่มันติดตามแก้วติดตามอะไรจับมือมาจับหน้าอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็จะสามารถติดเชื้อได้ไงฮะผมว่าก็โอเคนะก็ดีนะฮะ ร้านกาแฟต่างๆเนี่ยเขางดรับแก้วส่วนตัวแล้วนะฮะแต่ก่อนเนี่ยเรารณรงค์ให้ใช้แก้วส่วนตัวแบบนี้เพราะว่าลดโลกร้อนนะครับเนื่องจากว่าใช้แก้วพลาสติกเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้โลกร้อน ผู้คนก็เลยหันมาซื้อแก้วส่วนตัวแบบนี้ แต่ปรากฏว่าตอนนี้พอกลัวโควิด -19 ก็แก้วส่วนตัวก็ไม่รับแล้วก็ต้องเป็นแก้วของทางร้านนะฮะซึ่งแก้วทางร้านเนี่ยเป็นแก้วใหม่นะฮะไม่ผ่านมือใครนะฮะยังบริสุทธิ์ผุดผ่องดังทองทาอยู่นะครับโอเคนะ คือเราก็ต้องตื่นตัว อย่างที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเมื่อวานนี้ที่กรุงมะนิลาเนี่ยนะฮะ ดูเตอร์เต้ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์กรุงมะนิลาเนี่ยมีคนตายวันเดียวเนี่ยมีคนตายตั้ง5ไม่ใช่วันเดียวมีคนตายตั้ง50กว่าแล้ว52แล้วเขาสั่งปิดประเทศเลยครับ ไม่ใช่สิสั่งปิดกรุงมะนิลา นะฮะซึ่งมีคน12ล้านในกรุงมะนิลา ห้ามเข้าห้ามออกนะฮะ แล้วเมื่อไหร่เราจะปิดกรุงเทพบ้างเนี่ย นะครับก็ดีเหมือนกันนะ นายกว่าไงฮะ นายกว่าไง เมื่อไหร่เราจะปิดกรุงเทพ เรายังไม่ปิดประเทศเหรอฮะที่อื่นเขาปิดประเทศกันหมดแล้วนะ คือถ้าหากว่าเราทำช้าอย่างเงี้ย เราก็จะบอกว่าโอ้ยของเราเก่ง เราตายแค่คนเดียวอะไรเงี้ยฮะ คืออย่าว่าตายเลยครับแค่ติดก็ไม่มีใครอยากติด ไม่มีใครอยากให้ไม่มีใครอยากเป็น ทุกวันนี้ต้องพกไอ้ที่ยิงอ่ะที่ยิงนะพาเอา ที่นี่ใครขโมยไปหายไปแล้วเมื่อเช้าผมก็จะยิง หายไปเลยไม่มีเลยฮะเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนปุ๊บนะฮะทุกที่เขาจะมีเจลล้างมือหมดเลยนะฮะร้านอาหารมีหมดนะฮะปั๊มเติมน้ำมันที่ล้างรถคาแคร์นะฮะร้านกาแฟมีหมดเลยนะฮะล้างจนแบบเนี่ยมือแห้งหมดแล้วนะฮะดูสิฮะเนี่ย กลัวล้างจนมือแห้ง <laughs> กลัวปกติต้องทาครีมนะนะฮะเพื่อที่ให้มือถนอมมือให้มือนิ่มนุ่มหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันเนี่ยต้องไอแอลกอฮอล์75แอลกอฮอล์ล้างมือปุ๊บเราทำให้มือแห้งไงนะฮะ คุณพันวดี จะแก้ให้กินได้ใช่ไหมคะ <laughs> คุณคิดค่าคำบอกว่าคนชุมนุมหน้าสภาแก้ปัญหาเผด็จการทรราชการชาติเศรษฐกิจวอดวายมาแล้วมาตอบให้แล้วนะฮะอีกสายหนึ่งนะฮะคุณรักษีแก้หลายรอบแล้วก็ยังเหมือนเดิมอยู่ที่สามัญสำนึกของนักการเมืองค่ะ คุณณภัสสร สวัสดีค่ะจากสวีเดนค่ะทอนเป็นนายกขำจังทอนความจำเสื่อมจะมาหาบริหารประเทศได้ยังไงลืมหมด <laughs> สารถามอะไรลืมหมดนั่นเหรอฮะ <laughs> คุณบอลที่มาเขาใช้ความเก่งเอาเข้าพวกตัวเองเหมือนทักษิณแถมเปลี่ยนประเทศเป็นนรกนะฮะคุณสุวรรณให้ลุงตู่อยู่ยาวเลยนะฮะคุณแจ็คทองก็ลงครับจริงเหรอจะได้ไปซื้อนะฮะ ทองลงจริงเหรอคุณแจ็คฮะ เดี๋ยวต้องดูหน่อยทองลงจริงไหม เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ วันนี้คนไปไหนหมดทำไมคนน้อยจังนะฮะ มี100 กว่าคนเองนะฮะ หรือว่าเบื่อไม่อยากฟังข่าวไม่อยากคุยข่าวแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องจัดไงฮะนะฮะ นี่ คุณพรทิพาบอกว่า คุณเบิ้มสนับสนุนธนาธรหรือฝ่ายแค้นก็บอกมาตรงๆแก้รัฐธรรมนูญเห็นด้วยเป็นบางข้อเท่านั้นนะฮะ <laughs> คุณ นาฏศินีไม่แก้ค่ะจาก16ล้านเสียงนะฮะ คุณประภาดา ที่บ้านมี8เสียงไม่แก้แน่นอนฮะ คือต้องมีเหตุผลอ่ะมีเหตุผลว่าทำไมถึงอยากแก้แล้วมีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่แก้นะฮะ ที่ไม่แก้เพราะว่ามันดีอยู่แล้ว แก้มาก็งั้นๆที่อยากแก้ก็เพราะว่าถ้าแก้แล้วมันอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าที่เขาเห็นอยู่ก็คือว่าระบบการเลือกตั้ง นะการคิดคะแนนแบบสัดส่วนผสมเนี่ยนะ มันยุ่งยากมากแล้วมันไม่เหมาะกับใช้กับบ้านเรานะฮะที่หนึ่งนะฮะอันที่สองก็คือเรื่องอำนาจของสว250คนนะฮะตั้งมาโดยคณะคสช.แล้ว250คนเนี่ยก็ยังมีอำนาจในการไปเลือกนายกด้วยมีอายุอยู่ตั้ง5ปีนะครับ เขามองว่านี่เป็นการ ต่อท่อหรือว่าสืบทอดอำนาจนะครับของเผด็จการคสช.นะฮะนี่นะฮะ ก็ส่วนสิทธิเสรีภาพอะไรตัวนี้อะไรก็บอกว่ามันก็เหมือนรัฐธรรมนูญทุกฉบับอ่ะมันก็มีหมดนะครับหมวดพระมหากษัตริย์นะครับหมวด2ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่มีใครแก้หมวด1หมวด2ไม่มีใครแตะนะฮะแต่ทีนี้คือจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันต้องพูดให้ชัดนะ ว่าจะแก้มาตราไหนหมวดไหน แต่ถ้าเป็นของ อนาคตใหม่คณะอนาคตใหม่คุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณช่อบอกว่ารัฐธรรมนูญเฮงซวยทั้งฉบับ เขาจะยกร่างใหม่เลยนะฮะโดยใช้รูปแบบของสสร ยกร่างใหม่หมายความว่าต้องแก้ตั้งแต่หมวด1มาตรา1ไปจนถึงหมวดสุดท้ายมาตราสุดท้ายนะครับนั่นแหละฮะมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ต้องตามให้ดีๆนะครับคุณธนวัลบอกว่าไม่แก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปราบทักษิณเหรอฮะ <laughs> ปราบทักษิณปราบธนาธร คุณจุลรัตน์พี่เบิ้มแดกผมไม่ได้แดกนะฮะผมไม่ได้แดกผมรับประทาน <laughs> คุณสศิชมไม่แก้ค่ะหนึ่งเสียงที่รับรัฐธรรมนูญ คุณนิพาถามว่าลุงตู่ดีเหรออ้าว คุณลุงทิพย์ไม่แก้ข่าวเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เหมาะกับนักการเมืองที่กระทำความผิดกฎหมายและช่วยเหลือประชาชนนะคะ คุณเชิดวาทกรรมสืบทอดอำนาจใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังพวกนี้นักศึกษาได้อะไรกับการเคลื่อนไหว คุณธนวัลบอกเอาบิ๊กแดงอุ้ย เอาบิ๊กแดงเป็นนายกเหรอฮะ บิ๊กแดงเป็นนายกต้องปฏิวัติอย่างเดียวนะคุณวาสนาสวัสดีค่ะ คุณประภาดา ยังไงลุงตู่ก็ดีกว่านักการเมืองยุคนี้นักการเมืองหน้าเก่าๆพวกปลาไหลพวกปลาไหลจาระบีเหรอโอ้โหปลาไหลก็ว่าลื่นแล้วจาระบีนี้หัวแตกเลยนะเนี่ยนะ <laughs> คุณสายหยุดรัฐธรรมนูญมาตราไหนไม่ดีแก้มาตรานั้นไม่ได้เหรอคะไม่ต้องล้มทั้งฉบับนั่นแหละสิฮะให้ระบุมาคุณบ้านเราแสนสุขใจเอาแบบกลางๆรัฐธรรมนูญก็แก้ให้ทุกคนยอมรับจะได้เป็นกรรมการในตัวแล้วแข่งกันแบบแมนๆไปเลยว่าอย่างนั้นคุณสมพรสวชุดนี้ก็อยู่แค่5ปีชุดต่อไปสวมาจากการเลือกตั้งเหมือนเลือกสสใช่ไหมพี่เบิ้มบอกด้วย คือเขาอยากเลือกสวครับ เขาอยากเลือกสวอยากเลือกตั้งฮะ คือบ้านเราเนี่ยรูปแบบ ของรัฐธรรมนูญรูปแบบของการเลือกตั้ง นะฮะไม่ว่าจะเป็นสสหรือสว คือการได้มาซึ่งสวการสรรหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราใช้มาหมดแล้ว เราใช้มาหมดแล้วเหมือนผงซักฟอกเราใช้ทุกยี่ห้อทั้งแฟบทั้งบลีชทั้ง อะไรนะทั้ง เป่าทั้ง เต็มไปหมดเลยอ่ะเราใช้มาหมดแล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้ว มันต้อง ใช้มาหมดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรแบบ มันพิสดารหรือมันแตกต่างเลยนะฮะก็คือใช้มาหมดแล้วนะที่พูดนี่นะครับนะฮะใช้มาหมดแล้ว คุณมรที่พาจะออกรายการช่องในชั้นคู่กับใครครับวันที่เท่าไหร่เวลาไหน ถามมายังครูออกข้อสอบเลยนะเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ยนะฮะ <laughs> ไม่รู้ครับอ่านไม่ได้จัดแล้วนะฮะช่องเนชั่นนะครับดูเหมือนแนวโน้มว่าคงไม่ได้จัดแล้วครับนะฮะเพราะว่าถ้า ราคาถ้าค่าเช่าแพงนะฮะก็ไม่คุ้มแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ไม่รู้จะไปหาโฆษณาจากไหนนะครับคงอาจจะไม่ได้จัดแล้วล่ะครับนะฮะ คุณณรงค์ยุบสภาแก้รัฐธรรมนูญใหม่เลือกตั้ง ใหม่ครับ ยุบสภาแก้รัฐธรรมนูญใหม่เลือกตั้งยุบสภาแล้วจะแก้รัฐธรรมนูญได้เหรอคุณณรงค์ ยุบสภาแล้วแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ นะครับนะฮะ ต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อน พอได้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วค่อยยุบสภาแล้วค่อยไปเลือกตั้งนะครับ สเต็ปมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ คุณพลอยไทยน่าปิดประเทศอย่าเห็นแก่ผลท่องเที่ยวเลย ผมเห็นด้วยนะครับ ว่าเราควรจะมีมาตรการ อะไรที่มันเด็ดขาดออกมาบ้าง เหมือนเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ เมื่อเช้านี้มีข่าวลีเซียนลุง นายกของสิงคโปร์ฮะ ลีเซียนลุงเนี่ยเขาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยใช้มาตรการเด็ดขาดตั้งแต่เริ่มต้นที่มี ไวรัสโควิด ตั้งแต่ตอนที่มันเป็นชื่อโคโรนาอยู่นะฮะ พอปัจจุบันเนี่ย องค์การอนามัยโลก WHO ประกาศว่า ไอ้เจ้าไวรัสโควิด -19 เนี่ยเป็นไวรัสที่มหันตภัยร้ายมันกระจายไปทั่วโลกแล้ว สิงคโปร์ ก็จะเพิ่มมาตรการเข้มข้น ไปดักหน้า นะฮะของเจ้าไวรัสที่บอกว่ามันเข้าสู่ระยะ3ระยะ4ระยะ5เนี่ย เพื่อให้สิงคโปร์เนี่ยปลอดจากไวรัสโควิด ขอให้ประชาชนมั่นใจนั่นคือสิ่งที่สิงคโปร์ทำ คือเขาเป็นการ เขาเรียกว่า มีมาตรการเชิงรุก ไม่ใช่มาตรการเชิงรับ แตกต่างจากบ้านเรานะฮะ รัฐบาลใช้มาตรการตั้งรับ ตั้งรับโควิดมา ติดเชื้อเท่านี้วันนี้ตายแล้วหนึ่งตั้งรับ โควิดมาตั้งรับติดเชื้อเพิ่ม ตายสองตั้งรับติดเชื้อเพิ่มตายสามตั้งรับมันเหมือนมวยอ่ะฮะมันเหมือนมวย คือคุณไม่ออกหมัดแต่ว่าคุณยกการสูงตั้งรับอย่างเดียว มันก็ต้องโดนชกสักหมัดสองหมัดอ่ะมันไม่มีทางคุณจะไม่ถูกชกหรอกนะฮะมวยชกกัน5ยก10ยกเนี่ยนะไม่มีทางว่าคุณจะไม่ถูกชกหรอกต่อให้คุณกาดสูงขนาดไหนคุณดีขนาดไหนไม่มีทางหรอกแต่คุณต้องออกหมัดก่อนสิก่อนที่ไวรัส จะมาถึงอ่ะคุณต้องออกหมัดก่อนคุณจะก็อัปเปอร์คัตหรืออะไรก็แล้วแต่คุณยับยับยับอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ คุณต้องออกหมัดอย่างนี้เลยรู้อย่างนี้เลยนะฮะเป็นมวยวัดอ่ะ นะฮะป้องกันมันเอาไว้ก่อน มันต้องมีแบบนี้ด้วยนะฮะ ลีเซียนลุงนายกสิงคโปร์ ลุงตู่นายกไทยนะฮะ คุณวิไลรัตน์สวัสดีค่ะ คุณว่าง โอ้โห ผมไม่ว่างหรอกครับนะฮะ ช่วยวิจารณ์คำว่าพายเรือให้โจรนั่ง ที่ อะไรฮะ คิดว่าอย่างไงครับถามมาใหม่ครับคุณวิไลรัตน์ฮะถามมาใหม่นะครับ ไม่ต้องรีบฮะไม่ต้องรีบพิมพ์ <laughs> พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนะฮะ คุณสมชายบอกว่าจะแก้อื่นแก้สันดานนักการเมืองก่อนดีกว่าไหม สันดานเหรอ สันดานอยู่ตรงไหน สันดอนพอรู้จักไหมฮะ <laughs> คุณลักษีปลดล็อก256ก่อนใช่ไหมครับคุณเบิ้มเยี่ยมฮะแสดงว่าคุณลักษีอ่านรัฐธรรมนูญนะฮะ คือเขาเขียนล็อกเอาไว้ ให้รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย แก้ยากนะฮะ256ขั้นตอนมันโอ้ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนต้องเอาสวมาเกี่ยวข้องด้วย นะฮะซึ่งมันยากมาก เคยนี่ไหมฮะ เคยเอาอะไร มาขัน มาล็อก มาทำให้แบบ คือมันแบบเขาเรียก ให้มันปลดล็อกยากไหมฮะ กุญแจก็ไขไม่ได้ อะไรก็ไขไม่ได้ฮะสุดท้ายงัดครับหรือว่าใช้ปืนยิง นี่แหละฮะ อะไรก็ตามที่มัน แก้ยากๆนะ มันก็จะเป็นการใช้กำลังในการแก้ไข ก็คือ256 เขียนเอาไว้ขั้นตอนหยุ่มหยิมแล้วทำแก้ยากมากฮะ คืออย่าไปบอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเนี่ย ต้องทำให้แก้ไขยาก คือความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญมันไม่ได้อยู่ที่การแก้ไขยากหรือแก้ไขง่ายมันอยู่ที่เนื้อหานะครับ ถ้าเนื้อหามันเป็นประชาธิปไตยถ้าเนื้อหามันเป็นสิ่งที่สังคมส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย เขายอมรับนะฮะ มันก็ไม่ต้องแก้ ประเทศอื่นๆผมก็ไม่เห็นว่าเขาแก้รัฐธรรมนูญ นะฮะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ารัฐธรรมนูญมันไม่ได้ผลกับการดำรงชีวิตมันไม่ได้ผลกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นะฮะ สิทธิเสรีภาพของประชาชนต่างหากนะฮะความคิดเห็นของประชาชนต่างหากนะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นถ้าตรรกะบอกว่าต้องทำให้รัฐธรรมนูญมันแก้ยาก เราจะถูกพันธนาการด้วยสิ่งที่เราไม่ชอบ นะฮะไม่ได้หรอก ตรรกะนี้ใช้ไม่ได้ฮะ ต้องเปิดให้แก้ง่ายเลย ถ้าถามว่าเขาจะแก้ไหมแก้ง่ายๆคือถ้ามันไม่มีปัญหาเขาก็ไม่แก้ก็ไม่มีใครแก้นะฮะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย เราต้องยอมรับว่า บรรดานักการเมืองที่เข้ามาที่อยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญบางอันบางส่วน เป็นอุปสรรค ต่อตัวนักการเมืองและพรรคการเมืองเอง ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อประชาชน เอางี้ก็แล้วกัน ฉะนั้นถ้าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประชาชนต้องมีส่วน นะฮะ ไม่ใช่เฉพาะนักการเมือง หรือ NGO หรือนักวิชาการ หรือนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่ประชาชนต้องมีส่วน ว่าอันไหนเขาอยากแก้อันไหนเขาไม่อยากแก้อันไหนเขาคิดว่ามันดีแล้วมันเหมาะแล้วก็ไม่แก้แต่อันไหนเขาคิดว่าแก้แล้วมันจะดีกว่าเดิมก็ต้องแก้ นะฮะ ต้องยอมรับความจริงแบบนี้ ไม่งั้นบ้านเมืองมันเดินต่อไม่ได้ <laughs> คุณซันนี่บอกว่าผมไม่แก้ครับ คุณคลาสสิกสวัสดีครับพี่บอลรัฐธรรมนูญฉบับนี้เหมาะกับนักการเมืองยุคนี้มากที่สุดแล้วค่ะ คุณพึ่ง พี่เบิ้มพูดแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญหรือเกี่ยวกับ คนกันแน่คะ คุณภาวินียังเบื่อเลือกตั้งอยู่เลยหมายถึงว่ายังไม่อยากเลือกตั้งนะฮะ อ่ะคุณวิไลรัตน์ส่งมาใหม่ละ เศรษฐกิจแย่มาตลอดค่ะควรปรับและเปลี่ยนได้แล้วค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นคุณธนาธรก็ได้ใครก็ได้ที่สามารถ คุณวาสนาคนไทยกลุ่มเสี่ยงมันไม่สนใจทำอะไรตามใจว่าใครจะเดือดร้อน อันนี้มาโควิดนะฮะเนี่ย คุณแอนบอกว่า มาตรการป้องกันไม่เข้ม <laughs> คุณประภาดาธนาธรเดินเกมผิดมาแรงแซงโค้งเบรกไม่อยู่ชนหน้าผาตายเองจะโทษใคร <laughs> นี่เข้าใจมากเลยนะเนี่ยนะเข้าใจมากฮะ สุดยอดเลยฮะ คุณดาวรุ่งสวัสดีค่ะแชร์ให้แล้วขอบคุณฮะ คุณพรนี่ พี่เบิ้มพูดให้ดังๆหน่อยพูดดังแล้วนะฮะ แต่ว่ามันอยู่ไกลไงนะฮะมันอยู่ไกลเข้ามาใกล้ก็ยังไงนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้หูฟังนะครับ แล้วก็พูดกับเครื่อง MacBook ไม่ได้ใช้หูฟังนะครับมันก็เลยไม่ได้ยิน